อ๋อ แตกเร็วหรือกูบอบบาง เป็นผู้ชายบอบบาง
เรียบร้อยเรียบร้อยกูยิงตกไปลำหนึ่งแล้ว
นี่เนี่ยอีกลำหนึ่งด้วย
เนี่ย
อุ้ย double kill ไอ้สัตว์โอ้โห double kill triple kill ป่ะ triple
ไอ้เหี้ยกูทีมเวิร์คขึ้นรัวๆเลย
kill นะ
อ้าวมึงไม่ใช่มีคิวเดียวเหรอมึง double kill ได้ยังไงกัน
เอ่อ ไอ้เหี้ย reload หมดกระสุนหมดไอ้เหี้ย triple kill ได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดกระสุนยังมีเนี่ย แปดวิแปดวิ reload แปดวิ reload เออสวยเชียบโอ้เก็บรัวๆว่ะยอดเรานี่มัน the best team
ใช่เราเป็น the best squad in the world
โอ้โหเก่งจังวะพวกเราเนี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยทีมเวิร์คเยอะเฮ้ยกูโดนยิง เออทำไมทีมเราไม่โหดจังวะ squad เราอะ
The best เนี่ยเก่งไง คือแบบพักบินโหดแล้วไงแต่แบบมาขับเครื่องบินกากเฉยๆเออ
ถูก
เกิดบน friendly fire สัส เออโอ้ยยิง pilot knock out ไอ้สัตว์ทำได้ไงวะ
เออเป็นเราเหมือนกันโอ้
ทีมเวิร์กว่ะทีมเวิร์กว่ะ
โอ้เรามัน
ไปซ่อมเครื่องบินก่อน
top
เรามีฐานไหมเนี่ย
top form บี บี หนึ่ง บี บี หนึ่งอยู่นู้น
เฮ้ยเชี่ยเราโอ้เรามีฐานโคตรไกล
มันจะกลับไปซ่อมวะ
เออซ่อมดิคือกูมีลำเดียวไอ้เหี้ย
โอ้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 
ยิงไล่ยิงไล่
ยิงกัวมึงยิงกัวไอ้สัตว์
อืม อืม
ไอ้เครื่องบินญี่ปุ่นอย่างดีสัตว์โหมกลับมายิงด้วยได้ด้วย
ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยแตกไปควาย
squad อยู่ไม่ไกลครับ
โอ้ยขนาดนี้ยังไม่ใช่หนึ่งได้ยังไงเนี่ย
อืม
ทำไมเพื่อนเรามันจอดอย่างงี้ไอ้เหี้ยมันไปยิงเพื่อนเรากลางร่วงไอ้สัตว์ยังทำอะไรเพื่อนกู เฮ้ยเฮ้ยแล้วตัวหลัง โอ้ยสุดยอดว่ะโอ้แบบรู้ใจอ่ะแบบโดนโดนแบบตุยหลังอยู่เพื่อนมาช่วยยิงให้เลยโอ้ย
โอ้โห
ทำได้ยังไงเนี่ย best team แล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ยอดว่ะ
โอ้ย
แล้วทำไมทำไมพวกเราอยู่กันคนละที่แล้ววะตอนเนี้ย
นั่นดิช่วยช่วยคนอื่นไงเออช่วย แบ่งเบาภาระทีมอื่นบ้างไงไม่เก่งเท่าเราไง
อ่าจริงๆนะเนี่ย อืม อะไร มัน
ทีมเวิร์กชัวร์ไอ้เหี้ยลำเนี่ยทีมเวิร์ก
กระสุนหมดกระสุนหมด <laughs> ยิงให้หน่อยบุนี่กูกระสุนหมดแล้ว
ได้
ใช่วุ้นเส้นต้มยำอ่ะมันมีไหมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยววุ้นเส้นต้มยำไม่ไม่มีก็เอาอย่างอื่น
นายต้องไปต่อแล้วล่ะโดยที่ไม่มีชั้นบุนี่
ครับ ครับ
ถึงเวลาที่นายจะไปโดยไม่มีชั้นแล้วบุนี่
ไอ้สัตว์คือเครื่องบินมัน
เพราะว่าตอนเนี้ยนะ น้ำมันฉันน่ะหมดแล้วยังไงล่ะ
มึงเครื่องบินมันแข็งมาก
เอ้ยไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นระหว่างกูบินกลับฐานแล้วแม่งจะชนะแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยเครื่องบินกูเกือบร่วง
น้ำมัน อืมเครื่องกูนี่ร่อนนิ่งเลยอะกระสุนมันหมดน้ำมันหมดกระสุนหมด จะจะ ลงไปสัมผัสฟาร์มหญ้าน้อยๆตรงนั้นนะ
กูกูลงจอดในที่ที่ไม่ใช่ฐานไอ้เหี้ย
กูก็ลงจอดที่ไม่ใช่ถามกันน้ำมันหมด
มึงคือเครื่องบินมันแข็งมาก
<laughs> ยังไม่แตกอะ
ลำไหนวะมึงเช็คมึงสู้กับอะไรอ่ะ
พี บี วาย อะ
อ๋อมันเป็นเครื่องบินที่ระเบิดนี่เครื่องบินกล้วยไอ้สัตว์เครื่องบินญี่ปุ่นหรือเปล่า
เออ
เออ
กูกับวูดดี้ช่วยกันยิงมาตั้งนานแล้วอะไม่มีล่วงสักที
มันเหมือนกล้วยนะ
ยังไงไอ้เหี้ย
ล่วงแล้ว
อ่ะไปแล้วไปแล้ว ไอ้สัส
ทำจาก ทำจากอะไรเนี่ยอะดาเมนเทียมอะ
สามแม็กไอ้เหี้ย
ไม่มันต้องดูปืนพวกมึงก่อน มึงยิงพยายามยิงปีกยิงเครื่องมันเดแป๊บเดียวก็ปีกขาดแล้ว
ไอไอ
นั่นแหละ
ไอไอแม่งเครื่องบินอย่างหนาไอ้สัส
คือกูยิงทั้งลำแล้วอ่ะ